คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีเหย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  กันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ รอบนี้อยู่กับสีในช่วงเกือบเกือบเย็นนะคะเพื่อนๆนะ นอกช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์อีกแล้ว กับเกมนี้เลยนะ อ่า เป็นเกมที่แฟนคลับใน YouTube ขอมานะคะ ให้เล่นเกม ลุงผีปืนโต <laughs> ก็น่าจะเกมนี้นะ คิดว่า อ่ะ เพราะว่ารอช่วงแจ็คพอตแล้วรออีก ก็ไม่มานะ ก็เลยอ่ะ ไม่รอละ เล่นเลยละกันนะ ถ้าไม่ได้ค่อยไปแก้แค้นเอา อ่ะ มาดูในกลุ่มกันก่อนนะคะ ตอนนี้ นี่ แต่บอกเลยนะคะว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะฝืดๆหน่อยนะ อุ้ย ทำไมคนนี้ไม่ฝืดนะ ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขา เออ แมว อ่า ก็เพื่อนๆหลายคนก็เล่นอยู่นะคะ นี่ อ่ะ แจ็คพอตรอบนี้ก็ไม่มานะ เออ แต่มาจองวันนี้เห็นหลายคนโบบาสอยู่นะคะ แต่ว่าเราได้แปะไปแล้วไง ฉะนั้นรอบนี้ อุ๊ย เปลี่ยนเกมดีไหม ฮะ <laughs> เออ นะคะ นี่ โอ้โห ดูดีอยู่ โอเค คร่าวๆในกลุ่มก็ประมาณนี้ หลังจากว่าที่มันยังไม่มาในช่วงแจ็คพอตนะคะ เราก็มาจัดก่อนเลยแล้วกันนะ กับ Wild Bandito นะคะ
Okay.
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ปืนโต ปืนไม่โตนะคะ ไปค่ะ ไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆ ทุน สองร้อย บาท สองร้อย ก็เบ็ดสิบเหมือนเดิม
Okay.
นะคะ อุ๊ย เจ อือหือ โอเค แต่เสียงมัน <laughs> เห็นไหมอาจารย์จ้ะอะไรมาสักอย่างนะ เสียงดนตรีประกอบ อืม เอ ยังไงต่อ โอ้โห มีวายไม่แตกนะ วิ scatter ว้าย ยังมีลุ้นอยู่ อืม ลงมา อืม ยังไง ยังไง ขอหน่อย คิว เจ สวย สิบลงมา ไว้ มา เทอร์โบเลย โอ้โห ดูดิ เออ ได้เอ โอ้โห เพื่อนๆ มา เหลือห้าบาท ลดเบ็ดลงนะ ปิดเทอร์โบ ยังไง เออ โอ้โห วายไม่แตกอะ อะไรของเขา สิบ เจ สวย ยังไงต่อ วิได้ เอ เค ได้ สวยงาม เฮ้ย ยี่สิบสี่บาทนะคะ โอเค นึกว่าไม่รอดละ อุ๊ย ขอ เฮ้ย อือหือ ขี้งก ยังไง โอเค โอเค เดี๋ยวขอเติมอีกรอบนึงแล้วกันนะคะเพื่อนๆ มา อีกสามร้อยนะ เป็นสิบ
Okay.
ถ้าสามร้อยที่หมดนะคะเพื่อนๆ พอก่อนนะ เออ จะหมดได้ไง มันต้องได้สิ มา เปิดเทอร์โบ อืม สิบ แต่มันไม่ค่อยคอมโบเท่าไหร่นะคะ ไงดี โอ้โห ไม่โบ๊ะบ้าเลยอะ ปิดก่อน คิว เอ ได้ สวย เจ ลงมาดิ เฮ้ย ทำตัวไม่น่ารักเลยเนี่ย เออ คิว สิบ <laughs> อย่างละนิดละหน่อยเองอะ มาห้าบาท ไว้สองตัว สวย อื้อหือโดนเลย สามสิบเก้าบาท ยังไง bet แปดดีกว่า bet แปดในตำนานนะ เพื่อนๆ ดูก่อน ตำนานจริงหรือเปล่า โอ้โห เงียบกริบ เทอร์โบ โอ้ ไม่น่ารอดนะ มาค่ะ bet ห้าเหมือนเดิม เฮ้ย มันจะเงียบเหงาไปแล้ว พี่โลก อุ๊ยมา ได้ได้ เอ้ย มาแล้ว ฟรีสปิน มาสิบสองหมุน สิบ แต่มันก็คล้ายๆมาจองนะ มาจองสองนะคะเนี่ย ตรงกลางมันจะเป็นกรอบทองเนาะ เอ สวย คิวได้ คิวสิบ เออ เคลงมา ว้าย ยังไง เออ ไม่เงียบดี ว้าย โอ้ โอ้ย เค อะไรอ่ะ โอ้โห แต่ละอย่าง อุ๊ย เขาเรียกอะไรนะไอเนี่ย บลิ่งกับหัวแล้วกัน <laughs> นะ เจ อะไรต่อ อู้ สุดท้าย โอ้ย ร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะ โอเคนะ อย่างน้อยก็ถือว่าเข้าให้นะ โอ้โห เงียบมาก เจ สิบ ยังไงต่อ เค สวย ต่อด้วยอะไร เจ อืม สิบเอ็ดบาท มาค่ะ เบ็ดสิบ เจ เอ สวยงาม สิบ โอ้โห เพื่อนๆ แต่ว่านะ เติมเข้ามารอบสองเนี่ย ไม่เคยได้เกินเลยนะ ไม่เคยได้เกินสามร้อยไปเลย ทุนลดลงเรื่อยๆนะ มา ปิดเทอร์โบ ก็ไม่ได้ช่วยนะ เบ็ดห้าค่ะ สิบ เอ เจได้ เจสิบคิว อุ้ย เฮ้ย ยังไงดี สิบ คิว อุ้ย อะไรต่อ เอ สวย มาดิ อืม สิบ เจ คิว สวยงาม อุ้ย เจ็ดสิบแปดบาท คิวต่อ เออ เจ เคได้ สวย ยังไง แปดสิบนะคะ โอ้แต่ฟรีก็ไม่เข้าอีกเลยเหรอ ฮะ จะไม่เข้าอีกสักหน่อยเหรอ เออ อุ้ย วาย เอ้ย เจ็ดสิบสองบาท เอ้า มา เก้าสิบห้าบาทนะคะ สักหน่อย ขอทุนคืนก็ได้อะ สักห้าร้อยก็จะไปแล้วเนี่ย <laughs> เงียบกริบ เฮ้ย พี่โลก เออ มา เหลือเบ็ดห้าอีกแล้ว พี่โลกปืนโต อื้อหือ เอ เจ อุ้ย วายสามตัว เอาดิ เฮ้ย ยี่สิบแปดบาทนะคะ สิบ เจ <laughs> ทำไมมันได้แต่ตัวแบบไม่ค่อยแพงนะ ใส่เบ็ดสิบเลย เฮ้ย ไม่น่ารอด <laughs> กลับมาค่ะ เหลือเบ็ดห้า โอ้ย สิบ โอ้ย ไม่แตก อะไรเนี่ย เจ สิบ มา เค มาดิ เออ น้ำส้ม น้ำเขียว น้ำหวาน หกสิบห้าบาท ยังไงอะ <laughs> ว่าไป โอ้โห เงียบกริบเลยนะคะเพื่อนๆ ห้าหกทีอะว่าวอะ เจ สวย เคได้ อย่างนั้น อะไรต่อ เจ็ดบาท โอ้โห เหลือยี่สิบเจ็ดบาท ขอสามร้อยคืนก็ได้อะ <laughs> จากห้าร้อยนะเหลือขอสามร้อยเนี่ย โอ้ scatter ขอร้อง นะ โอ้ยอย่าลงไป จะเลยไปทำไมเนี่ย โอ้โห ขี้งกขี้โกง ใจร้าย ยังไง จะให้ก็ไม่ให้ อุ้ย ขอ โอ้โห เกลียด เอ เจ ยังไง โอเค พอ หมดจบเลิก อันนี้ขนาดเติมมาสองรอบนะ ไม่ใช่สามนะ สองรอบ ก็โอเคพอดีกว่านะคะ ไม่ ไม่เติมมาละ เพราะว่า เล่นยังไงมันก็ไม่เกินทุนไปอ่ะ นะ มันหมดไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ พอดีกว่า ก็มาเล่น ตามคำขอนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราผ่านไปสักสองสามวันแล้วค่อยมาแก้แค้นนะ <laughs> เออ เอาละค่ะ ก่อนจากสีฝากกลุ่มไว้หน่อยละกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ สนใจเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ เป็นคอมเมนต์แรกที่สีปักหมุดเอาไว้นะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วสีก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยเนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้สีต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ